สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับช่อง Sunday Lhin อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะมาเล่นเกม Roblox นั่นเอง เย่ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาเล่นแบบนี้นะคะทุกคน นี่บล็อกสีหลบหลีกนั่นเอง ไปเข้ากันเลย อุ๊ยเข้ามาแล้วได้เล่นเลยอ่ะ นี่ อันนี้ใช่ไหมโอเค ก็คือเขาจะกำหนดสีมาให้เรานะคะ และให้เราไปยืนให้มันตรงกับสีที่เขากำหนดนะคะทุกคน ถ้ายืนไม่ตรงเราก็จะตกนะ ว้ายสีทอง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  ว้าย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  โอเค สีม่วง นี่อย่างนี้นะคะทุกคนก็คือ ต้องไปยืนให้ตรงกับสีนะคะ ถ้ายืนไม่ทันก็ตกนะคะทุกคน สีชมพู สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้านี่ อุ๊ยเราแข่งกับคนนี้ เพราะว่าเพื่อนตกไปหมดแล้ว สีส้ม เราก็ยังไม่เคยเล่นแบบนี้นะคะทุกคน สีบานเย็น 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 สีแดง สีแดงเข้ม นี่ เพื่อน อุ๊ย นี่สีทองอยู่นี่เลย อุ๊ย เพื่อนมีพรรคพวกเยอะมาก ว้าย ว้าย อ้าว เขียวเข้ม อุ๊ย เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไหม ทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไหม เอ๊ะ แพ้ อุ๊ย อีกนิดเดียวเอง นี่นะคะทุกคนถ้าชนะเราก็จะได้ไป เต้นบนนู่น จะเป็นตัวละครไปเต้นบนนู้นนะคะทุกคน นี่ลากไปมา เริ่มเกมแล้ว สีม่วง นี่สีม่วง มาสีแดงเข้ม นี่สีแดงเข้ม ต้องดูดีๆนะคะทุกคนนะ แล้วก็สีน้ำเงินนี่สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ชีพโอเค แล้วก็สีอะไรอะสีเนี้ยเหรอ สีน้ำเงิน <laughs> สีเทา อุ๊ย อุ๊ย เพื่อนเกือบไปแล้ว สีน้ำตาล เอ้ยไม่ใช่ อุ๊ย ผิด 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 อุ๊ย อุ๊ย เกือบไปแล้ว มองผิด ตาบอดสีเหรอ ไม่ ฉันไม่ได้ตาบอดสี พูดกับตัวเอง สีทอง ตอนนี้เวลาก็เริ่มแบบน้อยลงแล้วนะคะทุกคน สีน้ำเงิน สีฟ้าหรือเปล่า เขาเรียกสีน้ำเงิน2อันเลย อุ๊ยเราแข่งกับคนนี้อีกแล้ว ชุ่ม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 สีน้ำเงิน อุ๊ยได้สีน้ำเงินเยอะมากสีดำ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  อุ๊ย อุ๊ยทุกคน กับเพื่อน2คน เราได้ไปเต้นกับเพื่อน2คนอะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนแมปมาเป็นบล็อกสีนะคะทุกคน นี่ อย่างนี้นะคะทุกคนเป็นแบบนี้เลยเขาจะกำหนดสีมาให้แล้วก็ให้เราไปเหยียบสีตามนั้นนะเดี๋ยวเขาจะให้เลือกแมปนะด่านนะคะทุกคน นี่เรามีสัตว์เลี้ยงด้วยนี่นะคะทุกคนมันได้มาจากอันนี้นั่นเอง สีส้มอ่ะเดี๋ยวดูเพื่อนเราก่อนนะ ตอนนี้นะคะเพื่อนเรากำลังเล่นกันอยู่นะแบบเป็นสเก็ตบอร์ดหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าอันนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนนี้เขาชิงกันอยู่2คนนะคะ ดูซิใครจะชนะ สีดำสีดำ ตอนนี้ยังไม่มีใครตกนะครับ ตอนนี้เราต้องดูกันก่อนอุ้ยอุ้ยดอร่าเขาคือดอร่าอุ้ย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 ดอร่าชนะ ทุกคนดอร่าชนะ เย้ดอร่าชนะ <laughs> ตลกนะ ดอร่าชนะ นี่นะคะทุกคนเขาจะให้เราเลือกนะเราเลือกเป็นหอคอยบอลดีกว่า โอเค หอคอยบอล รอก่อนนี่นะคะทุกคนเราต้องไปเหยียบสี นี่สีน้ำตาลแล้วก็มาเหยียบตรงนี้ นี่อ้าวเพื่อนทำไมไม่เหยียบล่ะอ้าวตกลงไปเลยอ้าว <laughs> สีแสงสีแดง แสงสีแดง สีส้ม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  นี่นะคะทุกคนนี่ดอร่านั่นเองเอ้าตัวเราบัง ปึ๊บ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 โอเคดอร่าตกเหรอ นี่อุ้ย ตอนนี้เหลือกันอยู่3คนนะคะ นี่สีน้ำเงินเต็มเลย นี่อ๋อดอลล่าอยู่นู่นดอลล่าอยู่นู่น แล้วก็สีม่วงอ้าวแล้วก็เหยียบสีม่วงอยู่นี่นะอุ๊ย สีชมพู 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 โอเค นี่ดอลลาร์ทุกคน ดอลลาร์อย่างนี้ ดอลลาร์ เขียวเข้ม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ อุ๊ย โอ้ my god อุ๊ย ทุกคน นี่เราได้ขึ้นไปเต้นแล้ว นี่ทุกคนเราได้ขึ้นไปเต้นแล้ว เย้ อันนี้นะคะทุกคนมันจะมีแบบท่าเต้นนะ อันนี้แฟร์ อันนี้เตะ เออ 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 นี่แรง เอาอันนี้เหมือนเดิมไหม เอาโหมดดาวดีกว่า โหมดดาว เออ อันนี้หมุน หมุน ชื่อ โอ้ เวียนหัว เวียนหัว นี่ อันนี้โหมดดาวนะคะทุกคน นี่สีม่วง easy ตอนนี้ยัง easy อุ๊ย อุ๊ย ดูคนนี้ ดูคนนี้ สีเขียว นี่สีเขียว เชง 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 อุ๊ย แล้วชิง3คน คนเดิมด้วยนะเนี่ย เอา ยังไม่3คนหรอก ดูผิด ดูผิด <laughs> สีชมพู นี่ นี่ สีชมพู สีชมพู เอ้ย ดูซิ ตานี้ใครจะชนะ สีฟ้า นี่สีฟ้า มะนาวเขียว นี่มะนาวเขียว อู้ ทุกคนรวมตัวกันอยู่นี่ <laughs> สีบานเย็น บานเย็น บานเย็น ไปดู ไปดู สีเทา นี่สีเทา จิ อิ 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 สีฟ้า มะนาวเขียว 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 อุ้ย เกือบไม่ทันทุกคน สีฟ้า นี่สีฟ้า อุ้ย ตอนนี้ยังไม่มีใครตกเลยนะคะ สี่คนนี้ สีเขียว สีเขียว ไม่ใช่ ทุกคน เราชนะอีกแล้ว เย้ ทุกคนเราชนะอีกแล้ว เต้นอยู่กลางเวทีนะคะ เวทีดาว อู้ ท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไรเนี่ย <laughs> โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ วันนี้เราไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน ไปแล้ว จุ๊บ